เดี๋ยวนะ
หาพ่อถ่ายวีดีโอแล้วนะ
เอามา ถือถ่าย มองมาตาม ภาพด้วยแหละที่นี่ที่ไหนครับ ที่นี่ที่ไหนครับ
บาหลีครับ
บาหลีประเทศอะไรครับ
ประเทศอินโดนีเซียใช่ไหมครับ
ที่นี่ตลาดอะไรครับ
ตลาด อะไรนะ
ตลา ด
อะไรอะกิน
คินธรรมนี
จามนี
อินทมันนี
บนยอดเขา
เด็กชาวมุสลิมเป็นคนแนะนำครับ
ครับผม ตอนนี้เรากำลังจะ ขับรถไป ชมเขื่อนหรือว่าเล็กแม่น้ำ เขาจะเป็น
ทะเลสาบ
ทะเลสาบนะครับซึ่งจะมีกระชังปลาเราก็จะ เขาบอกนี่ดูสิครับเป็นทันสมัยมากครับมีเวสเทิร์นยูเนียนมี ATM นะครับมากดเงินไหม
บนภูเขานะครับ
เก็บวะ
ATM ธรรมดา
ATM ได้ครับตรงนี้นะ
นี่คือบนภูเขาครับ
ที่นี่เป็น
ดูบนภูเขานะครับทำไมทันสมัยอย่างนี้ครับประเทศไทยเรายังไม่มีเลยนะครับ
อันนี้ช่วงนี้เมฆหมอกกำลัง บดบังนะครับรู้สึกว่าข้างบนนี้จะเป็นมันจะอยู่สูงครับแล้วก็จะมีเมฆหมอก ปกคลุมตลอดทั้งปีนะครับ สังเกตดูจะเห็นว่ามีหมอกขาวๆนะครับ
มาเราส่องน้อง มาเราส่อง มาส่องออกไปทางกระจกสิ
ตาพี่ไม่ใส่เลย
นี่คือที่ซ่อมรถนะครับแต่มันทันสมัยมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะ ไปยังที่เกิดของเราครับ <laughs>
ทางด้านหน้า
มามาพูดมั้งสิ
ไปเห็นปลาด้วยแหละตอนขับรถอะมั้ง
โอ้อะไรจะเวอร์ว่าขนาดนี้
เฮ้ยพ่อนี่ไม่ได้เรื่องจริงๆเลย
ด้านหน้าด้านหน้า
ตอนนี้กำลังจะถึงทะเลสาบ
สวยมากเลยครับ
โอ้ถ้าเกิดตกปลาตายนะครับเนี่ยสูงเป็นกิโลเลยนะครับ นี่คือหมู่บ้านของคนบาหลีครับ
หมู่บ้านคนบาหลีนะครับ จะเหมือนกับตลาด
ใช่แล้วหมาเยอะด้วยครับ
ที่บาหลีนี่ไกลจากประเทศจีนนะครับสังเกตดูจะไม่มีภาษาจีนเลย แต่ถ้าเราไปทางประเทศทางเอเชียทางด้านนู้นนะครับ จะมีแต่ภาษาจีนนะด้านนี้ไม่มีภาษาจีน
ขับเครื่องบินมา4 ชั่วโมงกว่าจะมาถึงบาหลีได้ครับ
<laughs> ขับเครื่องบินหรือนั่งเครื่องบินครับ
ขับเครื่องบินครับ
ขับมาเองเลยเหรอครับ
ใช่ครับผมขับมาเองครับผมซื้อเครื่องบินมา8 ล้านบาท
โอ้ นี่เดี๋ยวนะ
มาถ่ายให้เอ็ม
ทางลงนะ
มาถ่ายให้เห็นเอิร์ธปูซิ ฮัลโหลหาไม่มาเอามือบังทำไมฮ่าฮ่าฮ่า เด็กชายผู้สิรินี่คือสุดหล่อครับสุดหล่อ เอามาหันไปทางอื่นได้แล้ว ผมเท่ไหมครับผมหล่อ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูอะไรบางอย่างครับ มีอีกคนนึงครับที่ เขาชอบนำทางให้เราตลอดเวลาคือเจ้า GPS หัวไถ GPS ครับ GPS อ้าวมา พ่อพูดภาษาเหนือนะ
พอแล้วไม่ต้องพูดแล้วถ่าย